วันนี้ก็ไม่คาดคิดนะว่าอยู่ๆ Blizzard อะ โดยปกติ Microsoft กับ Blizzard นี่แทบจะไม่เคยออก patch แบบ อะไรนะ
ใช่
มันจะออกแบบ one week two week three week four week มาถึง
แน่นอน
ลง patch เลย
ใช่
ถือว่ารอบนี้ทำงานเร็ว <laughs> ไม่เหมือนที่ไหนสักที่บนโลกเลย แต่ช่างเถอะ อย่างที่เคยบอกไป ถ้าหลุดออกจากเกม คุณสามารถเข้าภายใน สิบห้า นาทีได้เลย
อืม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมาก
แล้วก็มันจะ reset กลับมาอีกครั้ง ถ้าเรากลับเข้ามาหรือไอ้คนคนนั้นมันออกไปแล้วอ่ะ ออกไปถาวรนะ แก้ปัญหาปุ่มคลาสสิกหรือพวก license มีปัญหาก็คือ มันจะมีบางคนที่ติดปัญหาว่า เอ้ย คีย์ลัดมึงเข้าไม่ได้อะมึงมีปัญหาวะ แก้ไปแล้ว ปัญหา custom เกมที่ชวนเพื่อนไม่ได้ก็ทำงานแล้ว แก้เรียบร้อย
ผมขอแจ้งก่อนเลยนะครับว่า
แล้วก็
อันนี้คือ Patch สุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้ว เพราะว่าเกมมันอัปเดตแล้ว
อัปเดตเป็นทางการด้วย แถมเป็นสองวันที่แล้วอ่ะ คือก่อนหน้านี้มันจะมีอัปเดต patch แบบ ไม่รู้ว่า patch มันยังไม่เปลี่ยนตัวเลขเหมือนอัพอะไรบางอย่าง แต่หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งวันมันก็อัพ patch เป็น patch นี้ทันที อ่า อย่างที่เห็น ต่อไป equal in ไอ้นี่เพิ่ม quality ให้กับพวกคุณเลย เพิ่มตัวเลขเขาดาวตัว ยู ไอ construction แล้วก็ training อ่า อย่างที่เคยบอกไป มันบั๊กตอนนี้แก้ แก้เรียบร้อยแล้ว ก็กลับสู่สภาวะเดิม ต่อไป ไอ้นี้ไม่เคยโผล่ Shift บวก Control ตอนนี้สามารถ track ตัวเลือก unit ภายในพื้นที่ที่เราอยู่ก่อนหน้านี้ ก็คือกด กด C แล้วก็ Shift ปุ๊บ มันจะไป track unit ตรงบริเวณ
คอนโทรลก่อนดิ แล้วกด ซี
ใช่ นั่นแหละ มันจะไป track ตรงนั้นแหละ สมมติว่าเราอยู่ตรงอีกจุดหนึ่งก็คือ หัวหัวมุม map
อือฮึ
แล้วเราย้ายไปอยู่ซ้ายมุมขวาใช่ไหมสักพักเรากดปุ่ม Control C ปุ๊บ มันจะไปอยู่ตรงนั้นทันที ถามว่าดีไหม
อื้อฮือ
ดี
ดี
แก้ปัญหา trigger บางครั้งแม่ง save เกมไม่ไม่ตรง อันนี้ก็แก้ ผมไม่ค่อยเล่น ถ้าเป็นสมัยก่อนอะผมจะ save เกมไว้เยอะ อันนี้น่าจะมีแบบ ก็ดีแหละ แต่ว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้เข้าบ่อย เลยไม่ค่อยมี save ต่อมาแก้ปัญหาผู้เล่น เล่น single campaign อยู่ single player อยู่ดีๆ โดน warp ไปอยู่ multiplayer room
อืม
อันนี้เป็นบอท
บอกเลยว่า ตอนแรก
ค่อนข้าง
อ่า เดี๋ยวฟังผมนะ
พูด ได้เลย
ตอนแรกอะ ผมอะเข้าไปลอง map Legacy แล้วทีเนี้ย ผมเข้าไปใน Single Player แล้วก็ Custom Game พอผมกดใช่ไหม มันก็ว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เจอจริง
ไอ้เหี้ย แล้วผมก็ แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่รู้ไง มันไม่รู้ข้างในตอนว่าแบบกดสูตรแล้วมันไม่ขึ้นให้เว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยกูจะใช้สูตรไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้เพราะอยู่ๆ warp ไปไอ้เหี้ย multiplayer room
เพราะแม่ง warp กูมาอยู่ Multiplayer
ไอ้เหี้ยเคยเกิดเคยเกิด
พอออกมาปุ๊บแม่งก็เป็นโซ่อะ
ถ้าถามว่าเราสองคนเคยเป็นไหมเป็นกันทั้งคู่ โคตรเชี่ยเลย
โคตรบ้า
อ๋อต่อมา performance Optim
Performance
Optimize เอ ไอ ให้สามารถหาพื้นที่ location ได้ บางครั้งการ Optimize ให้ เอ ไอ player นั้นสามารถวางพื้นที่สิ่งก่อสร้างแล้วก็ทำให้เกมมันดีขึ้นทำให้จำนวนผู้เล่นเอ
ก็ดีนะ
ไอ ก็อารมณ์แบบว่าเราหาพื้นที่แม่งมาสร้างอะอะไรเยอะแยะ กรุณาดูแล้วก็เปลี่ยนแปลงด้วยหากมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> แสดงว่ามึงยังไม่เสถียรไอ้สัสต่อไป
แล้วก็พัฒนา
อืม ต่อไปทำการแก้ heavy particle เขาใน Reforged อันนี้น่าจะแก้ปัญหาพวก particle อะแบบระดับหมอลำอะใน Reforged ไอ้แก้ไปแล้ว แล้วก็เพิ่ม performance ให้กับ render build terrain ก็คือ ไอ้พวกพื้นพวกภูเขาอะไอ้พวก performance ใช่
Render ดีขึ้น
ต่อไป Visual เคยบอกไปก็อัปเดต
เขาไม่ค่อย ไม่มีอะไรต่างเท่าไร
แชท ให้แสงเงาดีขึ้น มึงมีปัญหาแสงเงาบ่อยนะ ทุก patch อะเอาง่ายๆ patch ไหนก็แล้วแต่อะในช่วง patch สองอะ <laughs> มึงมีปัญหากับไอ้นี่บ่อย แล้วก็แก้ feedback
สว่างชิบหาย
ใช่สว่าง ไอ้พวก Portrait กับ Unit อะสว่างเกิน ต่อไปก็ Replace Classic Menu กับแคมเปญเอ่อ ดับเบิลยู อี บี เอ็ม เป็นไอ ไอ ดี เอ็ม ไอ ดี ไอ Render ซึ่งผมไม่รู้
เอ็ม ดี ไอ
เออ เอ็ม ดี ไอ ซึ่งผมไม่รู้มันคือแฮลอะไรนะ ใครรู้ก็ช่วยมาเมนด้วย
อือฮึ
ไม่รู้จริงๆ แต่น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกม lag แหละ คิดว่านะ Environment Class Classic เอช ดี แล้วก็ Reforged ให้ไม่ต้องแบบหืม No longer control Gold Mine and Founder now can control that สามารถกดเลือกได้เหรอ อืม น่าสนใจ กดเลือกเมืองไม่ได้ แก้ปัญหา Squaring Classic Mode ถ้าแปลไทยคืออะไร
อืม
ลองดูสิ แก้ปัญหาบางส่วนที่มีสีขาวบนโหมดคลาสสิก อ๋อ ที่เคยบอกไปก่อนนั้นเนี่ย มันจะมีบางอันน่ะ ไอไอพวก
อ๋อ
prop อ่ะมันจะมีสีขาวเว้ย
ย้อนไป
ขาวเหลี่ยมๆอ่ะ
ไอ้ M เอ็ม ดี ไอ Render นี่แบบ โมเดลหรือเปล่า?
เออ ใช่โมเดล อาจจะเป็นโมเดลก็ได้ ใครจะไปรู้ ไอ้พวกเนี้ยมันไปแก้ละ มันจะมีขึ้นขาวๆ แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันต้นไม้นิ่งๆใน Reforged
หือ
แสดงว่าที่ผ่านมาใน Reforged อะ เอฟ พี เอสร่วงต้นใช่
ต้นไม้ขยับ ว้าว
ต้นหนึ่งกี่ frame rate ครับเนี่ย
ปรับยันอะไรเนี่ย ปรับยันเห็ดเลยเหรอ?
เป็นไปได้นะเห็ดขยับได้สัส
ต้นเห็ดใน Outland ขยับได้
Optimize Occurred Building Block in Menu มันคืออะไรวะ ขอก่อนผมไม่แน่ใจ เพิ่มตัวเลือกการบังแสง และก็การเบรกในเมนู อ๋อ แสงมันเยอะ กูก็เลยเอาปุ่มแบบ อ๋อ ตัดแสงออก แล้วก็การ setting นี้ทำให้สามารถ low performance ในการเล่นแบบ โฟร์ เค ได้
สมควรนะเนี่ย กูเล่นทีกระตุกร้องชิบหายแล้ว
อ่า นั่นแหละ แก้ปัญหา Unique Treasury Part แก้ปัญหา unit ไม่ข้ามน้ำ What ใช่เปล่าวะ
ฮะ
ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อ ให้มันขึ้นเรือเปล่า แล้วมันไม่เดิน
ใช่
ยอมเดินไป
มันไอ้นี่เว้ย แก้ปัญหาหน่วย unit มีความโปร่งใสน้อยกว่าที่เราเห็น คือมันแก้ปัญหาแม่งโปร่งใสแบบน้อยเกินมั้งหรือไม่ก็ข้ามไม่ได้อะไรประมาณนี้ มันบอกว่าแก้ความโปร่งใสอะ <laughs> ของน้ำ
น่าจะแบบว่าน้ำตื้นแล้วแม่ง แต่จริง ๆ แม่งมันเป็นน้ำลึกไง
เออใช่ใช่
แล้วมันก็เลยแบบว่าข้ามไม่ได้
อืม เป็นไปได้ แล้วก็แก้ปัญหา <laughs> Portrait ตรงกับ unit
หือ
คือคืองี้นะไอตัวไอไอตัว Portrait อะมันจะเป็นอีกอันหนึ่งใช่ไหม แล้วตัวโมเดลมันจะเป็นอีกอันหนึ่ง
อืม
แต่มันดันเป็นของไอ้นั่นเว้ย
โอ้โฮ
ของ original มาเลยเว้ย เองก็เห็นในไอ้นี่อะไอซูจินอะไม่ไม่โลคานก็ซูจินในไอ้
อืม
Legacy อะไอคอนคนละตัว หรือไม่ก็กรอมมาร์ตอะโมเดลมันไม่ใช่อะไอ้เหี้ยไปเป็นตัวอื่นแทนอะโคตรเชี่ยโอเค ต่อมาแก้ปัญหาไอคอน skin บางครั้งแม่งเสือกโชว์ base skin อ๋อ custom บางทีอะสกุลชื่อเดียวกันกับของในตัวเกม แต่แม่งเสือกโชว์ของ custom แทน ไอ้นี่ผมเป็นอ่ะไอ้นี่ก็เลยอธิบายได้ว่าทำไมมันปวดหัว แล้วก็แบ็กวูฟบ่นว่า พี่พี่ add ไอคอนใหม่ให้กับ skill อะกูไม่ได้ add ชื่อไฟล์อักษรมันตรงกัน ต่อไปก็ แก้ปัญหา unit ล่องหนในขณะที่โหลดเกมที่ save ไว้ ไอ้นี่เป็นอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นเงาดำๆอ่ะ นัด get ไหม
อ่าฮะ
ไอ้นั่นแหละ แม่งเป็นกัน ก็ได้แก้ละ แล้วก็แก้โมเดลไม่ตรงกับในเกม อ่า ไอ้นี่ อย่างที่เองบอกไป <laughs> โมเดลไม่ตรงกัน แก้เรียบร้อยแล้ว ที่เคยบอกไป
ดี
ไอ้นั่นแหละ Audience ทุย Audience แก้ปัญหาเพลงที่บางครั้งแม่งเล่นต่อในขณะที่จบเกม หรือไม่ก็เข้า cutscene
เป็นเป็น
เองเคยเพลงนี้ โอเค
ก็ปกติ
อืม
มันจะมีเพลงของมันอะ
อืม
เหมือนจะเป็นแต่มันเป็นเพลง background
อืม แก้ปัญหาเพลง overlap เล่นเกินจาก save เล่นเกินจาก save อืม เพลงเล่นเกินจาก save
อืม
ส่วน World Editor เราจะไม่ยุ่งกับมันนะ เพราะว่าผมบอกเลยว่าไอ้นี่ไม่เกี่ยวกับเรา แต่บอกนิดหน่อยแล้วกันว่าเพิ่มอะไรบ้าง แค่นิดเดียวพอ เพราะไอ้นี่เราเราจะไม่ยุ่ง Custom Game เฮ้ย Custom Campaign สามารถใช้ เอ็ม ดี แอล ได้แล้ว มันไม่ใช่ เอ็ม ดี ไอ เว้ย นัด มันคือ เอ็ม ดี แอล สามารถเลือก background ได้ เพิ่มจำนวนใส่พวก เอ่อจำนวนของพวก prop ได้มากกว่าเดิม จากเดิมประมาณแค่ สามหมื่น กลายเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น โอ้ แต่แต่เขาเตือนว่าใช้อย่างระวัง แล้วก็เพิ่มการครอบให้กับ World Editor ก็คือในสมัยก่อนอ่ะ
เป็นนะ
มันไม่ได้เพิ่มแบบ เอ่อ จะอธิบายยังไงดีวะ การลากหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ตอนนี้เพิ่มแล้ว ตอนนี้เราไม่ต้องยุ่งกับมัน เพราะว่าเราไม่เกี่ยวแล้ว อ่า Hotkey Hotkey เพิ่ม Quality อย่างที่บอกไปก็เพิ่มจำนวนปุ่ม Binding Key ให้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มปุ่ม Command ในเมนู แล้วก็ Gameplay Replay แล้วก็ Observer Command เข้าไปในเกม ก็เพิ่ม Config Hotkey ก็คือตัวแบบ fix ว่าปุ่มนี้ไปโยงกับอันไหน ปุ่มนี้ไปกับอะไรประมาณนี้ นัด get ไหม ก็คือเหมือนแบบ สมมติเราไปเพิ่มตัว A ในตัว Attack แล้วเราไปใส่ A อีกอันหนึ่ง มันจะแบบ มันจะไม่
อ่าใช่
มัน มันจะ มันจะ fix ว่า เอ้ย
อ๋อ
มันตรงกัน ไม่ได้ ไม่ได้ คุณต้องเปลี่ยนอันใหม่ประมาณนี้
Hotkey
ใช่ hotkey ก็คือ สมมติว่าเราเพิ่ม skill Q ใส่ Healing Wave ใช่ไหม แล้วเราก็จะใส่ Q ซ้ำกับไอ้ skill เสกกบ มันจะบอกว่า เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปเปลี่ยนปุ่มอื่นอะไรประมาณนี้
ไม่ดิ เดี๋ยว ๆ มีด้วยเหรอ ผมไม่ค่อยมีปัญหานะ
ใช่ก็
Healing Wave กับใส่กบอะ
อืม อืม
กบผมเป็น E ไง แล้ว Healing Wave มันเป็น Q
อืม
W มันก็จะเป็นงู
ไม่ไม่ไอ้นั้นสมมุติเฉยๆเว้ย มันจะมีคนประเภทแบบกดซ้ำอ่ะ
อืม
แล้วมันลืม
มันจะเอา Q กับ Q ใช่ไหม
อ่า
จริงๆมันก็มีปัญหาอยู่ของ Legacy อย่างไอตัว Farlig อ่ะ มันจะมี
อืม
Q แรกที่เป็นการพุ่งแต่อีก Q หนึ่งก็คือการใช้เชือกอะโซ่ของไอตัวเออฮอกไอแล้วก็ใช่ปะฮอกแล้วก็ไรเดอร์เออ
อ๋อ ไอไอ snare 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 ที่ทำ
ฮอกไรเดอร์ อืม
damage ได้
ใช่ทีเนี้ยมันซ้ำกัน
เก็ต อืม
ตัวอย่าง
ประมาณนั้น แล้วก็
แต่ยกตัวอย่างยากไปหน่อยนะไอ้ของ Legacy มายกตัวอย่างสายห้าไง
ไอคนเข้ามาดูแม่งคงงงอะอะไรคือ Legacy วะ ตอนนี้ support Q W Q W E T T Y สำหรับปุ่มที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ คราวเนี้ยเราไม่ต้องกังวลแล้วกดไอตัวรูปหนอนเนี่ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องกังวล เพราะว่าตอนเนี้ยไม่ว่ามึงจะเปลี่ยนภาษาหรือไม่ มึงใช้งานได้แล้ว และ
แต่ผมบอกก่อนเลยนะ
ว่า
ว่าต่อมันก็ยังมีอยู่ปุ่มหนึ่งนั่นก็คือคีย์ลัดเลขสามถ้าคุณปรับเป็นภาษาไทยเลขสามของคุณจะเป็นการทำให้ unit slow
slow
ขึ้นทุกอย่างเพราะว่ามันมีคนมาถามอยู่ในคลิปของผมอยู่ผมบอกไว้คร่าวๆไว้ตอนนี้ก็คือคุณมันเป็นการ
อืม
slow เกมถ้าคุณกดเลขสามย้ำๆโดยการเป็นแป้งคีย์บอร์ดแบบภาษาอังกฤษอ่ะคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยคีย์ลัดเลขสามอ่ะที่คุณแบบ control หนึ่งสองสามอ่ะไอตัวเลขสามอ่ะมันจะคือการ slow นะเว้ยถ้าคุณปรับเป็นภาษาไทยเพราะทีนี้วิธีการแก้คุณไม่ต้องไปแก้ในการตั้งค่า
อืม เนี่ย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 
ถ้าคีย์บอร์ดของคุณเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีการแก้เนี่ยปุ่ม
อืม
command มันแก้ให้ละเพิ่งเอาเข้ามา
อืมถ้าคุณเป็นปุ่มคีย์บอร์ดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็แค่กดตัวบวกเพื่อทำการเร่ง speed กดลบเพื่อลบ
อืม
speed แค่นั้นแล้วก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษทุกครั้งทุกครั้งที่คุณเล่นนะ
อืม อ่า ต่อไป remove hotkey จาก passive skill คือไม่ต้องกังวลแล้ว แต่
Ability
ก็คือแบบไอ้พวก passive อะมึงไม่ต้องมี hotkey แล้วนะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเอาออกนะ เพราะว่าไอ้ปุ่ม hotkey อะถ้าเรากดเลยเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม แค่นั้นเอง แค่ไม่จำเป็นต้องมากังวลไอ้ตรงหน้าหน้ากดใช้ skill ไงแค่นั้นเอง แล้วก็ Unlink Peasant กับ Militia Hotkey ตอนเกตอนนี้แก้ละ ปุ่ม ปุ่มเรียกชาวบ้านกับทหารอาสาแม่งไม่ตรงกัน แสดงว่าเราไม่ค่อยสังเกต นานๆทีเราจะใช้ไง ต่อ
ปกติก็ใช้อยู่นะ Legacy <chuckles> Legacy อีกแล้ว
เองใช้ เองใช้ไง แต่ตูไม่ใช้
สักพักหนึ่งก็กด
แก้ปัญหา
กดไปใช้แล้ว
อืม อืม แก้ปัญหาปุ่ม Mercenary เอ้ย Mercenary ที่ปุ่ม คิว ดับเบิลยู อี ไม่สามารถใช้งานได้ในบางครั้ง
อืม ไม่ ผมไม่ค่อยมีปัญหา บอกว่ากดได้ปกติ
อ่า ต่อไป Pocket Factory ถูกเอาออกจากใน
Remove
list Neutral Building ไม่ไม่มีผลอะไร
อ๋อ ไม่มี
Remove Select Unit Ability from Tavern What the heck
อ้าว มันไม่ชัวร์ Fix Fix ต่อเลย
แก้ปัญหาฮีโร่กดเลือกใช้ไอเทมปุ่มคีย์ ไม่ตรงกับที่กด หรือออกออกไม่ได้ What the hell อืม
Add Nether Dragon Route to Neutral Building
นึก ตอนนี้เพิ่ม ปุ่ม
What the
เพิ่มปุ่มสร้างเหมืองให้กับ ไอตัวนี้แหละ ของตัวนายเอลแหละ โอเค multiplayer
แล้ว
ไม่มีอะไร
ใครโทรมาแล้ว
อืม
สักครู่นะครับ <chuckles>
โอเค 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 multiplayer ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
<sighs>
แค่ key หลักคือปรับระบบ adjust ปุ่มการเสีย เอ็ม เอ็ม อาร์ กับเพิ่ม เอ็ม เอ็ม อาร์ เท่านั้นเอง ไม่ต้องไปยุ่ง
อืม
อ่า ตัวเกมหลักแล้ว General Change การเปลี่ยนแปลงทั่วไป การโจมตีแบบ Area Effect จะมีผลกับวอร์ดทุกประเภท
ครับ ๆ ๆ
อ่า ยังยังฟังอยู่ใช่ไหมนะ อ่า นัดจะอยู่ไหม
อา ฟังอยู่ๆ
โอเค
ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่
โอเค การโจมตี ground Area Effect ทุกอย่างจะโดนวอร์ด
วอร์ดอีกแล้ว
ก็คือ ก็คือตีกระจายก็โดน ไม่โดน
อืม อืมมี
โดนไม่โดน
ๆ ๆ ปัก ปักอยู่แล้วแม่ง Torrent แบบ ปึ้ง โอ้โฮ วอร์ดกูหายเลย
ทุบ อ่าฮะ ต่อมา ไอ้นี่แม่งโคตรเลวร้ายเลย damage พวก piercing จะมีผลกับ Heavy Armor ลดลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบ
แน่นอนอยู่แล้ว มันควรจะเป็นแบบนั้น
<laughs> มึงจะร้อย มึงจะเท่าทุนไม่ได้นะไอ้
Piercing เนี่ยนะ ตี Heavy เข้า มันตี Light เข้า ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่ากลัวอยู่แล้ว เออ มันตี ตี Light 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 Armor ก็ สองร้อย แล้วอะ
โอเค แม่งโคตรเลวร้ายอ่ะ บอกเลย ไอ้พวกสาย pressing อ่ะ เอาธนูมาลุมยิงอ่ะ
อะไรอะ
จบเกม
เอา อะไร Dark Spear ตีกับ Rifleman อะ ปึกปัก ๆ
มึงเข้าเหรอ
อุ๊ย Human เย็ดเข้
อ่ะ
Mountain King
ตอนนี้ Blast Human ของ Mountain King จะติด stun อากาศ พวกที่มี immu แล้ว ในในขณะที่มึงโจมตีด้วยออก
อ๋อจากออร์ค โอ๊ย จากลูกออร์ค
<laughs>
โอ้ ใช้ได้ นี่แหละ
แม่ง
นี่แหละ
ทะลุต้านเวทเลยนะประเด็น
อืม เราตีติด stun ตัวบินได้ไง โหด Orc
อ่า
อา นี่ท่าทุบพื้น
ทุบพื้นโดน ward Burning Oil ward เฮียเผาวอร์ด
อา เหมือนเดิม ๆ ๆ อันนี้เหมือนเดิม ไหน Elf อะ
อ่า
Lumber เจ็ดจุดห้า วิ
เก็บช้าลง เก็บช้าลง
อืม โอเค Archer เหมือนเดิม
จาก Archer เหมือนเดิม พิ
ว่าไอ้นี่ก็เหมือนเดิม
ห้าวิ
เลือดเพิ่มจริงด้วย เห็นไหม
เห็นไหมมันเพิ่งมันเพิ่งมาเอะใจขึ้นได้ว่า ไอ้ Hippogriff Rider มึง
แล้วก็ Hunter Hunter no longer
ไม่ไม่ bunching ใส่สิ่งก่อสร้างแล้ว
อืม
ไม่ bunching
แล้วก็ Moongrave
อัปเกรดเร็วขึ้น
อัปเกรด อาโอเค
อืม
เป็น ห้าสิบ
อัปเดต
วิ อ่า Undead อันนี้ที่ทุกคนชอบที่สุดแล้ว
<laughs>
คือการชุบมาแล้วคุณได้ ability มาใช้ด้วย แอคุณก็จะคุณจะเห็นซอมบี้
แล้วก็ passive ด้วย
Abomination มี มีควันพิษ เออ
<laughs>
เออความชิบหายมาถึงคุณแล้วนี่แหละ
คน
อือฮึ
แล้วคนงานก็ไอ้เหี้ยสร้างบ้านได้อะ
อืม อะไรนะ Patch of the Patch อะไรนะ
กูไม่
เขา The Damned Patch of the Damned อะ ความชิบหายกำลังมา
อ่าโอเค
The Frost Nova อันนี้ระยะเพิ่มขึ้น
อ่า ฟอร์ดว่าใช่ไกลขึ้นแล้วก็
Gargoyle
ถ้า skill กากอยตีตีแบบอากาศล้วนๆอะตอนนี้น่าจะเล็งเป็นเป้าหมายกลุ่มแล้ว คือสมมุติกดปุ๊บอะ
โอ้ตีกลุ่ม โอ้
กดก็คือกดปุ๊บอะแม่งเป็นทั้งตี้อะไอ้กดแค่ครั้งเดียวเป็นทั้งตี้อะไอ้
โอ้ Shit ว้าว
ชิปชิปละ
อา อันนี้ก็น่าจะคล้าย ๆ เหมือนเดิม เนี่ย ดูดมานา ดูดเลือดของเลือด ก็
อืม Pit Lord ตีเกียร์ตีตีวอร์ดเรียบร้อยแล้วดูดเลือด
ก็ อืม Ranger ก็ดูดเลือด ก็ไม่ค่อยมีอะไร Tinker Pack
ดูด จากจากเม
Factory
จาก magic แม่งกลายเป็น <laughs> Universal น่าจะ damage แบบ True Damage แหละแล้วก็ไอตัว Forget Factory เรียกไอ้ Goblin ระเบิดเร็วขึ้น ตามจำนวนเลเวลของ Engineer What the fuck
Tinker ใช่
Tinker เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่มไอ้นี่เพิ่มไอ้นี่เพิ่มไอ้ไอ้พวกไอ้พวกเชี่ยนี่เพิ่ม
แล้วก็
รู้สึก
อืม
เหมือนจะเพิ่มนะ Max Damage ต่อจำนวนล็อกเอ่อ cluster rocket จากตัวเลขแม่งดูมั่วชิบหายร้อยห้าร้อยเก้ากลายเป็นสองร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อย
อืมอืมทำดีทำดีแรงขึ้นมันก็ช่วงแรกมันแรงขึ้น
แล้ว อืม แล้วก็ damage สี่ universal max damage เปลี่ยนให้มันแบบไม่งง แล้วก็ patch ที่ผมแซวไปเมื่อสาม week ก่อน
ปฏิเคน
ใช่ Brewmaster ลมหายใจแม่งแรงขึ้น Max Damage
ดาเมจแม็กด้วย
อ่า แล้วก็ติดไฟแรงขึ้น แล้วก็
ไม่ดิระยะไกลขึ้น
ใช่ ไกลนิดหนึ่ง แล้วก็แม่ง จากที่เคยบอก patch ก่อน <laughs> มึงมีปัญหา กู nerf แม่งสัสแล้วก็ระยะเวลาไฟที่ทำ damage ก็เพิ่มขึ้น
เล่น เล่นในเอลเกมไวเนี่ยแล้วมีลงเตรียมนะโคตรชิบหายเลยเจอตีเคน
เฮ้ยแต่ patch ไอสัปดาห์ก่อนอะไอสัปดาห์ week สองอะไอเชียวิ่งเร็วอะ
ตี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 เสร็จปุ๊บทำไมกดฮิวฮิวเสร็จแล้วก็มาตีต่อ
โคตรแย่
บ้า
ดีแล้วที่กูไม่เล่นนะไม่นั้นกูฝันร้ายอ่ะอันนี้ก็น่าจะมอนเอา Vampiric ออก แล้วก็ Death Coil จาก Skeleton เวลสามเว้ยสามมึงไม่ควรจะมี Aurora Vampire กับ Death Coil นะโคตรน่าเกลียด
ได้ตัวใหญ่ๆนะสเกลตันออฟอะ
อืม ใช่ แล้วก็ Brilliant Aurora ไม่โชว์ ไอเชียนั่นยังมีปัญหา
เบลียน
Brilliant อ๋อ
บักบัก
แล้วก็ทิก
ก็เนี่ยทิงเกอร์อีกแล้วดาเมจดีมอนฮันเตอร์ดีมอนฮันเตอร์อ๋ออิมูเลชันในไฟ
ใช่ ตอนโดนแฮกอะแล้วไฟมันยังเผาแบบกูเผาถาวรอะแต่
เกินอืม
mana กู burn เรื่อยๆอะ Hex unit จะไม่โชว์อันนี้โอเค
ยูนิต
ตอนนี้ออกตีตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติละออก slow กับอันนี้เหมือนเดิม ไม่มีผลนั่นแหละก็คือไอ้ที่เคยบอกก็ที่เคยบอกไงที่ว่าไอ้ตัวเอฟเฟกต์ออกอะจะไม่ทำงานอะแบบแต่ต่อจากเนี้ยแม่งจะทำงานอัตโนมัติใส่เป้าหมายที่ที่เล็งปกติละแล้วก็ออก
อืม
slow กับ lightning ทำงานตามปกติ ต่อให้แม่งโดนใบโอเค patch ก็คือมีของเดิมเอาออกไปนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มมานิดนึง
เพิ่มฮิวแมน
โดยรวมเพิ่มมีมานิดนึง
งานอัพมาเกือบเดือนนะเพิ่งเพิ่มฮิวแมนสัปดาห์สุดท้าย
<laughs>
มาเพิ่มดีด้วยนะบูรดินกูตีติดอากาศตันได้โหดเลย
ไม่รู้ โคตรดีอ่ะ
โดนโดนกูแน่
เออไม่รู้แหละว่า patch ที่พูดมันถูกเปล่าแต่ที่แน่
รอบนั้นรอบนั้นโดนโดนเกลียนไงเนี่ยเล่นไนเอลแม่งเอาแต่อากาศมาเฮียกูสู้ไม่ได้เลย
ๆเออก็ก็แล้วไป
เดี๋ยวมึงเจอมูลดินตีติดตันไอ้เฮีย
แล้วก็ อืม ก็จบไปแล้วสำหรับ patch ที่
ไอ้คาเมล่ามึงอะ
<laughs> ก็จบไปแล้วสำหรับ patch ที่แม่งมาสดๆร้อนๆเมื่อวันที่สิบเจ็ดซึ่งคลิปน่าจะออกอีกทีวันที่ยี่สิบคิดว่านะ
แม่ง Patch ออกมานานแล้ว
เอาละ
คลิปเพิ่งออก
ใช่คลิปเพิ่งออกไม่ใช่หรอกแม่งเวลาแม่งไม่ว่างด้วย ก็ก็จบกันไปแล้ว แล้วก็ในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมี patch what the fuck ไหม แต่ที่แน่
อย่างน้อย Blizzard เขาก็พัฒนาอัป Patch ให้นะเว้ย
แต่อย่างน้อยคนที่เล่น Battle Pass ที่ผ่านไปดูคลิปผมก็นี่แหละครับ Equality ที่คุณควรจะได้ ซึ่งพวกผมแม่งเพิ่งมาได้ไอ้สัส
แล้วเกมมันก็ยังมีการพัฒนาไม่ได้ทิ้งเหมือนเกมอะไรนะไอ้ไอ้ฮอตฮอตฮอตอะไรสักอย่างอะเนาะ
ไม่ทิ้งไอ้เกมนั้นก็ไม่ทิ้งเหี้ยแค่แค่นาทีมันจะอัพ โอเค
นานเลย ปีนึงครับอะ
ไม่เดือนหนึ่งหรือไม่ก็อันนี้ช่วงนี้เขาก็ถีบบ่อยนะเกมนั้นเอาละ
อ่ามันโดนดราม่าบ่อย
สวัสดี
<chuckles>
เออเอาละถ้าอย่างนั้นก็ไว้เจอกันในในอาร์เซนอลแล้วกัน We will see you in the Azeroth บอกลาเขาหน่อยเร็ว
เออ See you again bro for Azeroth
For the Horde
ปล่อยอะไรเว้ย